วันนี้นะคะอยากจะให้เปิดมาดูด้วยกันในหนังสือสดุดีบทที่ 86 นะคะ จะบอกว่าไม่เคยอ่านก็ไม่ได้นะ เพราะว่าสดุดีอย่างน้อยที่สุดคริสตจักรอบันดันท์ไลฟ์เราอ่านมาแล้ว 119 บทนะคะ ดังนั้นจะบอกว่าไม่เคยเห็นเลยข้อนี้ไม่เคยอ่านเลยเป็นไปไม่ได้เป็นอันขาด ขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นเลยคือ
ดาวิดใกล้ชิดกับพระเจ้า มากจนกระทั่งเขาสามารถที่จะบอกเล่ากับพระเจ้าได้ทุกๆอย่างทุกๆเรื่อง ไม่จำเป็นที่จะต้องตีอีกหน้าหนึ่งเข้ามาหาพระองค์ ไม่ต้องสวมหน้ากากนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราเข้าใจว่าเราคุยกับคนใกล้ตัวเราในทุกๆเรื่องได้ แต่พอมาถึงพระเจ้าเราจะต้องมีวิญญาณศาสนามาก่อนเลย อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเมื่อนานมาแล้วเลยนะคะ ก็คือเราเคยได้ไปคุยกับบางคนทักทายกันหน้าโบสถ์ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมของคริสตจักร ตอนนั้นเราต้องไปเยี่ยมต่างจังหวัด 10 กว่าปีแล้วนะคะ น่าจะ อย่างว่ามี 13-14 ปีมาแล้วแหละ เขาคุยกับเราปกติ แต่พอถึงเวลาที่ให้เขาไปนำอธิษฐาน เขาก็เปลี่ยนโทนเสียงทันทีเลย เพราะว่าในความเข้าใจของเขาคือเขาจะต้องเข้าหาพระเจ้าด้วย หน้าเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือหน้าของศาสนา ไม่ว่าจะเป็นศาสนาในรูปแบบของความชื่นชมยินดี หรือศาสนาในรูปแบบของความโศกเศร้า หรือว่าความรู้สึกกดตัวเองให้ต่ำลงฉันถ่อมใจ ดังนั้นแทนที่เขาจะคุยกับเราแบบสนุกสนานแล้วเข้าไปหาพระเจ้า โอ้พระเจ้าลูกสรรเสริญพระองค์ เขากลับเข้าไปแล้วบอกว่า โอ้พระเจ้า ลูกนั้น และเราก็คิดเมื่อกี้14 วินาทีที่แล้วก่อนจะเดินเข้าโบสถ์ ยังร่าเริงอยู่เลย ความเศร้าความทุกข์ใจมาจากหนใดหรือ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ดาวิดสามารถบอกกับพระเจ้าได้ทุกอย่าง เขาสามารถที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ และ เขารู้จักพระเจ้ามากพอจนกระทั่งเขาสามารถบอกเล่าความรู้สึกทั้งหมด และเขาก็ตอกย้ำกับตัวเขาเอง และคุยกับพระเจ้าให้รู้ว่าเขารู้นะว่าพระเจ้าเป็นอย่างไร ดูในข้อ 5 ด้วยกันนะคะ สดุดีบทที่ 86 ข้อ 5 ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ประเสริฐและทรงพร้อมที่จะประทานอภัยอุดมด้วยความรักมั่นคงต่อบรรดาผู้ร้องทูลพระองค์ ดาวิดรู้ เขาเล่ามาแล้ว เขาบอกตั้งแต่ข้อแรกแล้วว่าขอพระองค์ฟังหน่อยเถอะ เขาอยากจะบอกเล่า เขาพูดถึงความกรุณาของพระเจ้า แล้วเขาบอกเลยว่า เขารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ประเสริฐ และพร้อมประทานอภัย ดังนั้น ขอระบายอารมณ์หน่อย แล้วเขารู้ว่าเมื่อเขาได้ระบายอารมณ์ เขาบอกกับพระองค์ตามความเป็นจริงแล้วเขาจะมาเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องได้ และเขารู้ว่าที่เขาบ่นเขาเล่าไป พระเจ้าอภัยให้ การที่เขาแอบเผลอคิดอะไรบางอย่าง พระเจ้าอภัยให้ และเขาพร้อมจะปรับทันที และพระเจ้าประทานการอภัยให้เพราะว่าพระองค์มีความรักอันอุดม พระองค์มีความรักให้กับคนทั้งโลกแน่นอนถูกต้องแต่ยิ่งคนที่กล้าเข้าหาพระเจ้าและร้องทูลกับพระองค์บอกกับพระองค์ตรงๆพระองค์มีความรักเหลือเกินที่จะให้เพราะพระองค์ห่วงใยและคนที่เข้ามาหาพระองค์เป็นคนที่เปิดใจ อยากจะให้พระองค์ช่วยดังนั้นบางครั้งเราอยู่คนเดียวเรานั่งเหงาอยู่นั่งระเบียงนะคะเสร็จแล้วเราก็รอฝนโปรยเมื่อไหร่น้ำตาจะได้ไหลตอนนั้น มันเหมือนจะรอว่าเมื่อไหร่พระเจ้าจะหันมาเห็นใจในขณะที่พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะประทานความรักและความห่วงใยอย่างมากมายเลยให้กับคนที่เข้ามาร้องทูลมีอะไรบอกกับพระเจ้าได้เลยนะคะเพราะว่าหน้าฝนมันไม่ได้มาเสมอใช่ไหมคะไม่ต้องไปอาศัยฝักบัวในห้องน้ำน้ำตาจะไหลก็ต้องเดินเข้าไปในห้องน้ำสักทีหนึ่งไม่จำเป็นนะคะ เราสามารถบอกกับพระเจ้าได้เลยและพระเจ้าจะช่วยไม่ต้องรอให้เรารู้สึก หมดหวังแล้วก็นั่งท้อนั่งกอดอกอยู่ว่า พระองค์อยู่หนใดร้องเรียกพระองค์ได้ และขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะว่าในข้อ6บอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงเงี่ยพระโสตก็คือหูของพระองค์ฟังคำทูลอธิษฐานของข้าพระองค์ขอทรงสดับเสียงร้องทูลวิงวอนของข้าพระองค์ในวันลำบากของข้าพระองค์พระองค์ร้องทูลพระองค์ ร้องเพราะอะไรเพราะพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ไม่ใช่แค่ฟังพระเจ้าทรงตอบ พระองค์มีคำตอบมีทางออกให้เราสามารถเข้าหาพระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้เสมอและในข้อ11ดาวิดรู้ว่าเขาอยากจะดำเนินอย่างถูกต้องไม่ใช่เอาแค่ระบายระบายระบายเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้แค่โกรธเกรี้ยวระบายเราได้แค่ตัดพ้อ มันก็ไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นแต่มันทำให้เราติดนิสัยบางอย่างด้วยซ้ำ ยิ่งบ่นบ่อยมันจะยิ่งกลายเป็นคนที่ ยิ่งบ่นไม่รู้จักจบ ยิ่งตัดพ้อบ่อยก็ยิ่งตัดพ้อไม่จบยิ่งโกรธเกรี้ยวบ่อยๆมันก็จะยิ่งโกรธมากขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับ นะคะดังนั้น ดาวิดต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงข้าแต่พระเจ้าในข้อ11ขอทรงสอนพระมันคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินในความจริงของพระองค์ ขอทรงสำรวมใจของข้าพระองค์ให้ยำเกรงพระนามของพระองค์สำรวมใจตรงนี้หมายถึงชี้นำทางนะคะ พระองค์ ดาวิดได้ขอให้พระเจ้าชี้นำทางหัวใจของท่านให้ท่านได้ยำเกรงพระนามของพระเจ้าดังนั้นท่านขอให้พระเจ้าสอนหนทางหน่อย หนทางพระเจ้าเป็นเช่นไรหนทางของพระองค์บอกให้รัก ให้อภัยให้ละความกระวนกระวาย ดาวิดบอกว่าสอนเพื่อข้าพระองค์จะดำเนินในตามนั้น ไม่ใช่สอนเพื่อที่จะแค่จำไว้ แล้วก็ใช้ชีวิตตามแบบของเราแล้วก็รอว่า เรามีพระเจ้าเป็นปุ่มฉุกเฉิน มีปัญหาเมื่อไหร่ค่อยกด แล้วเราก็ค่อยรับความช่วยเหลือเพราะว่าบางครั้งมันไม่มาถ้าฉุกเฉินขนาดนั้นเพราะเราไม่รู้ว่าจะยึดมั่นในข้อไหนแต่ดาวิดรู้ดีว่าท่านต้องการที่จะดำเนินชีวิตในเส้นทางที่พระเจ้าวางเอาไว้จริงๆสอนเอาไว้จริงๆและเมื่อท่านเดินอยู่ในเส้นทางนั้นท่านรู้แล้วแหละว่าปลอดภัยแน่นอนดังนั้น ท่านต้องการที่จะยำเกรงพระนามของพระเจ้าคนทั่วไปในยุคนั้นไม่ได้ยำเกรงพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้ามากนัก มีแค่คนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองนี่คือเหตุผลว่าทำไมมีการรบราฆ่าฟันเข่นฆ่าหรือว่าเขาจะมีการกระทำอันชั่วร้ายมากมายเต็มไปหมด แต่ดาวิดไม่ได้อยากที่จะเหมือนกับคนต่างชาติไม่ได้อยากที่จะถูกคนเหล่านั้นกลืนกิน เขายังอยากจะยึดมั่นและเป็นเรื่องยากมากๆที่คนคนหนึ่งท่ามกลางคนมากมายที่ ไม่ได้รับใช้พระเจ้าไม่ได้เชื่อพระเจ้า เขาต้องยืนหยัดต่อไปให้ได้และไม่ใช่แค่เขายืนหยัดเท่านั้นเขาต้องเป็นผู้นำของประเทศเขา เขาจะต้องนำ คนที่อยู่ในครัวเรือนของเขาให้ได้รู้ว่ายังไงเขาก็ยึดมั่นในพระเจ้าคนมากมายที่เข้ามาอยู่ในวังเป็นร้อยเป็นพันคนต่างบูชาสิ่งอื่นใดบ้างต่างประพฤติตัวแบบโน้นแบบนี้บ้าง ท่านจะทำยังไงที่จะยึดมั่นต่อไป พระมันคาของพระเจ้าคือคำตอบเส้นทางนั้นคือคำตอบการเข้าหาและให้พระเจ้าเป็นผู้สอนคือคำตอบบอกเล่าทั้งหมดและขอพระองค์ทรงสอน ข้อ 12 ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์โมทนาพระคุณพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจและข้าพระองค์จะเทิดทูนพระนามของพระองค์เป็นนิจ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงมีต่อข้าพระองค์นั้นใหญ่ยิ่งนักและพระองค์ทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของข้าพระองค์จากที่ลึกของแดนผู้ตาย ดาวิด บอกเล่าทุกอย่างเข้าหาพระเจ้าขอพระองค์ทรงสอนขอพระองค์ทรงบอกเล่าขอพระองค์ทรงชี้นำหัวใจของท่านให้ไปในเส้นทางที่ถูกต้องท่านต้องการจะทำเช่นนั้นและไม่ให้ตัวเองถูกชักจูงไปง่ายๆ อย่าลืมนะคะดาวิดเองก็มีภรรยามากกว่า1คน โอกาสที่จะวันๆเนืองมัวแต่ยุ่งหรือว่าออกไปนั่งพูดคุยกับคนนั้นคนนี้แล้วก็ถูกชักจูงออกไปมีมากแต่ดาวิดยังยืนกรานอยู่เสมอว่าหัวใจของท่านจะต้องถูกต้องต่อพระเจ้าจะเทิดทูนพระเจ้าวันนี้ เราให้หัวใจของเราได้เทิดทูนพระเจ้าเดินอยู่บนเส้นทางที่พระองค์วางเอาไว้หรือเปล่าปากที่เรากล่าวถึงพระองค์เป็นถ้อยคำที่เป็นการโมทนาพระคุณพระองค์หรือเปล่า หรือเป็นการ บ่นต่อว่าหรือเป็นการชักนำให้คนเชื่อพระเจ้าในทางที่ผิด พูดถึงพระองค์แบบที่พระองค์ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเหมือนจะมีใครสักคนหนึ่งเดินมาบอกหญิงว่าพี่ชาญชิดเป็นพ่อค้ายาเสพติดนะ และเขาก็มีฮาเร็มเขามีผู้หญิงอยู่ในนั้นเนี่ย 2,000 กว่าคน พูดในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็นแต่พูดด้วยน้ำเสียงและถือไมโครโฟนราวกับเขาเป็นเช่นนั้นจนทุกคนหลงเชื่อไปอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกต้องดังนั้นเราคือคนของพระองค์เราจำเป็นที่จะต้องเลือกที่จะยึดมั่นกับพระองค์และกล่าวโมทนาพระคุณพระองค์รู้จักพระองค์อย่างที่พระองค์เป็นบอกเล่าแต่เข้าหาไม่ใช่แค่เล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หนีไปดาวิดไม่ได้เป็นคนที่บอกเล่าความรู้สึกทั้งหมดไม่ว่าจะยินดีหรือว่าเศร้าใจหรือทุกข์ใจหรือรู้สึกเหน็ดเหนื่อยโกรธเกรี้ยวไม่ใช่บอกเสร็จพระเจ้าลูกเกลียดมัน ในพระนามพระเยซูคริสต์แล้วก็ไป เขาขอให้พระเจ้าสอนเส้นทางด้วยในยามที่รู้สึกเช่นนี้เส้นทางของพระองค์บอกว่ายังไงและข้าพระองค์จะได้ทำตามนั้นและเมื่อทำตามนั้นหัวใจข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์กำลังยกชูและเทิดทูนและมุ่งมั่นต่อพระองค์แล้วก็จะรักษาปากในการโมทนาพระคุณของพระองค์เอาไว้ เพราะข้าพระองค์รู้แน่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นไปได้ด้วยความรักมั่นคงที่พระองค์มีให้กับข้าพระองค์ เขายึดมั่นอยู่เสมอว่าความรักของพระเจ้าเนี่ยแหละที่ช่วยเหลือเขาเอาไว้เพราะเขามีความรักของพระเจ้าเขาถึงสามารถเข้าหาพระองค์ได้เพราะเขามีความรักของพระเจ้าที่มากล้นขนาดนี้เขาจึงสามารถบอกเล่าแบ่งปันระบายกับพระองค์ได้และเขารู้ว่าความรักมั่นคงที่พระเจ้ามีให้กับเขามันมากมายจนเขารู้ว่าถ้าเขาขอให้พระเจ้ารับฟังและสอนหนทางที่ควรจะไป พระองค์ก็จะทำเช่นนั้นดังนั้นเขารู้ว่าด้วยความรักมั่นคงนี้เองปากของเขาจะได้โมทนาในตอนสิ้นสุดวัน คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บความสุขเอาไว้คนเดียวแบ่งปันกับพระเจ้าได้ เวลามีความสุขอะไรบอกกับพระเจ้าบ้าง อย่าเข้าหาพระองค์เฉพาะยามทุกข์ อย่าเข้าหาพระองค์เฉพาะยามต้องการความช่วยเหลือพระเจ้าลูกมีความสุขเมื่อเช้านี้หญิงออกจากหมู่บ้านมานะคะหญิงกับพี่ชาญชิดนั่งหัวเราะกันมาในรถเพราะว่าก้อนเมฆหน้าบ้านเป็นรูปหมาพุดเดิ้ล เรารู้สึกขอบคุณและเราก็มีความสุขเพราะออกมา จากฝั่งบ้านเรานะคะเป็นเมฆสีเทาหมดเลยแต่หน้าหมู่บ้านเป็นหมาพุดเดิ้ลตัวหนึ่งกับท้องฟ้าสีฟ้าสดมาก เราได้เห็นความรักของพระเจ้าในยามเช้า เราได้เห็นความสดชื่นและเราก็แอบบอกพระเจ้าในใจว่า พระองค์น่ารักมากเลยเช้านี้เราได้เห็นสิ่งดีๆด้วยดังนั้นพระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่เป็นพระผู้ช่วยดังนั้นเรามีปัญหาให้พระองค์มาช่วยถ้าไม่มีปัญหาพระองค์ก็อยู่ของพระองค์ไปลูกไม่กวนพระองค์จะได้พักบ้าง เรามีความสุขก็บอกกับพระองค์ เรามีความยินดีอะไรบอกกับพระองค์บ้างให้พระองค์ได้รู้ถึงแม้พระองค์รู้ทุกอย่าง เรามีความสุขเราบอกพระองค์รู้อยู่แล้วแต่พอเรามีความทุกข์เรารู้สึกว่าพระเจ้าไม่น่าจะรู้พระองค์อยู่ที่ไหนไม่ใช่นะคะดังนั้นบอกทุกอย่างกับพระองค์แล้วถามพระองค์เลยว่าเส้นทางที่พระองค์ต้องการให้ลูกไปนั้นเป็นเช่นไรและลูกรู้ว่าถ้าพระองค์บอกเส้นทางนั้นลูกจะทำได้ลูกจะบังคับตัวเองให้เดินไปตามนั้นเพราะลูกรู้ว่าคำตอบอยู่ที่นั่นและลูกจะได้โมทนาและสรรเสริญพระองค์เพราะอย่างไรก็แล้วแต่ ตอนนี้อาจจะยังเดินไปไม่ถึงคำตอบตรงนั้นแต่ระหว่างทางลูกรู้ว่าพระองค์ไม่ได้ทิ้งลูกไปไหนความรักมั่นคงอันอุดมของพระองค์จะโอบล้อมลูกเอาไว้ลูกจะเดินต่อไปและลูกจะไปถึงเส้นชัยอย่างแน่นอนดังนั้นวันนี้เมื่อลูกบอกเล่าแล้วลูกจะสรรเสริญพระองค์ลูกจะขอบคุณพระองค์อยู่เสมอใบหน้าของลูกคนมองมาเขาจะไม่ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าเขามองมาเขาจะต้องบอกว่ามีอะไรหรอมีความสุขอะไรเล่าให้ฟังบ้างสิ เพราะว่าลูกเชื่อแล้วว่าลูกได้คำตอบแม้ตอนนี้ลูกยังไม่เห็นคำตอบคนเขาจะต้องเข้าใจไปว่าลูกได้รับไปเรียบร้อยแล้วเพราะนั่นคือการแสดงออกถึงความเชื่อและนั่นจะเป็นการใช้ชีวิตให้พระองค์ได้รับการถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญได้ให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเราทรงอยู่ใกล้ทรงอยู่เคียงข้างพระองค์ทรงไม่ห่างเหินไปจากเราความรักอันอุดมของพระองค์นั้นมีให้กับเราอยู่เสมอและเมื่อเราเข้ามาหาพระองค์พระองค์ทรงโปรดฟังเราพระองค์ทรงมีคำตอบให้กับเราและเมื่อเราได้ระบายหรือบอกเล่ากับพระองค์ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ใดๆเราเองรู้ว่าพระองค์มีเส้นทางที่จะให้เราก้าวต่อไปและเราเลือกเดินบนทางนั้นเพื่อในทุกๆวันเราจะสามารถโมทนาพระคุณของพระองค์ได้อยู่เสมอขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยห่างเหินขอบพระคุณที่พระองค์ทรงทราบอยู่เสมอแต่ไม่เพียงแค่พระองค์ทราบในหัวใจพระองค์ก็อยากจะได้ยินจากปากของเราด้วยเช่นกันและวันนี้เราตัดสินใจแล้วว่าการดำเนินชีวิตของเราในวันนี้พระองค์มีพระพรให้พระองค์มีวันที่ดีให้วันนี้เป็นวันที่พระองค์จัดไว้ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ลูกตัดสินใจจะชื่นชมยินดีอยู่ในวันนี้ลูกจะสรรเสริญพระองค์ตลอดทั้งวันนี้ปากของลูกจะมีแต่คำโมทนาพระคุณของพระองค์ลูกจะให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าพระองค์ทรงแสนดีขนาดไหนขอพระองค์เป็นเพียงผู้เดียวที่ได้รับการถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญในชีวิตของลูกด้วยลูกขอบพระคุณพระองค์และขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน